สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เยี่ยมชมโกดังน้ำ ของ เพื่อนนะครับ เพื่อนต่อและฝน นะครับ เปิดใหม่ ต้องการสั่งน้ำสั่งอะไรสั่งได้ ตอนนี้เขากำลัง ลงโปรแกรม กันนะครับ อยู่ข้างใน ผมนั่งเล่นรออยู่ข้างนอก ดูฟอกลิฟต์ครับ โกดังน้ำ ตรง เส้นบายพาส น้ำดื่มอร่อยเย็นฉ่ำหวานเจี๊ยบ ลองชิมได้ บรรยากาศดีครับ มีรถส่งถึงที่ครับสั่งได้เต็มที่นะครับ โกดังน้ำเฮียต่อ